รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรป Soft Power ในการรักษาอธิปไตยของไทย การเสด็จพระราชดำเนินไปยังประเทศในทวีปยุโรป ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนี่ยซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรสยามพระองค์แรกนะครับ และถ้าจะว่าไปเนี่ยก็น่าจะเป็นกษัตริย์แห่งเอเชียตะวันออก ที่ในยุคสมัยนั้นก็ต้องถือว่าเป็นชนชาติที่อยู่ไกลลิบโลกเลยนะครับ เป็นพระองค์แรกครับที่เสด็จไปยุโรป โดยมีวัตถุประสงค์ที่ล้ำลึกครับ และก็เพื่อสานสัมพันธไมตรีแก่ประเทศต่างๆ ในทวีปยุโรปครับ แม้จะอยู่ในช่วงที่อยู่ท่ามกลางยุคล่าอาณานิคม และสยามก็เพิ่งจะมีเหตุการณ์กรณีพิพาทระหว่างสยามกับฝรั่งเศสนะครับ ในเหตุการณ์วิกฤตการณ์รศ112 ในปี 2437 มาหมาดๆเนี่ย แล้วก็ทำให้สยามเนี่ยครั้งนั้นเสียดินแดนมากที่สุด เท่าที่มีการเสียดินแดนให้แก่ชาติตะวันตกเลยล่ะครับ แต่การเสด็จในคราวนั้นมีความหมายอย่างยิ่งในแง่ของความมั่นคงและก็อำนาจอธิปไตยของชาติครับ ซึ่งพระองค์ทรงใช้โอกาสเนี้ยในการสร้างการยอมรับ และก็ทรงเตรียมการอย่างละเอียดและก็ชาญฉลาดอย่างยิ่งครับ ซึ่งถ้าจะนับว่าเป็น Soft Power ครั้งแรกที่ชาติสยามได้ใช้ต่อชาวโลกอย่างได้ผลและก็เด่นชัดเนี่ยก็ไม่ผิดนักล่ะครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของการเตรียมตัวและการวางแผนการเดินทางไกลของพระองค์ในคราวนั้น ที่ส่งผลต่อความมั่นคงอย่างที่สุดครับ เท่าที่ประเทศสยามเนี่ยเคยมีมาในสายตาชาวตะวันตก ผมจะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้ละครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปอง เอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิป หรือว่าจะแชร์ต่อไปในวงกว้าง รวมถึงถ้าอยากสนับสนุนก็กดขอบคุณ Super Thanks มาด้วยเนี่ย ผมก็กราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ ความจริงแล้วเนี่ยในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยเคยมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จเยือนยุโรป ตั้งแต่ครั้งเสด็จกลับจากการประพาสสิงคโปร์และก็ชวา ในปี 2414 นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยพระองค์เพิ่งขึ้นครองราชสมบัติได้ราวสัก 3 ปีครับ ก็ยังทรงหนุ่มแน่นพระชนเพียง 17 พรรษาครับ ยังไม่บรรลุนิติภาวะและก็ยังต้องมีผู้สำเร็จราชการครับ แต่ความต้องการการเดินทางไปยุโรปคราวนั้นถูกทัดทานเอาไว้ครับ จากผู้สำเร็จราชการก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์นะครับ หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ย ครั้งนั้นก็จึงทำได้เพียงแค่เสด็จไปแค่อินเดียครับ ซึ่งในขณะนั้นก็เป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ ภายหลังเนี่ยเจ้าพระยาอภัยราชาสยามานุกูลกิจ หรือว่ากุสตาฟโรแลงยักมินส์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดินชาวเบลเยียมเนี่ยก็ได้กราบทูลเสนอแนะครับผ่านมาทางกรมหลวงเทววงศ์วโรปการนะครับให้ในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยเสด็จประพาสยุโรปตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดวิกฤตการณ์รศ. 112ครับแต่ก็ยังไม่สบโอกาสนะครับจนกระทั่งภายหลังเนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมีความบีบคั้นแล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยปรึกษาหารือกับเจ้าพระยาอภัยราชาสยามานุกูลกิจหรือว่าโรแลงยักมินส์เนี่ยแล้วก็บุคคลที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย โดยปรึกษาหารือกันครั้งนั้นเนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยตัดสินพระทัยครับที่จะเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรกโดยมีกรมหลวงดำรงราชานุภาพเสนาบดีมหาดไทยกรมหลวงเทววงศ์วโรปการเสนาบดีต่างประเทศและก็เจ้าพระยาอภัยราชาร่วมกันกำหนดเส้นทางครับ จากพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2439 เนี่ย บ่งชี้ครับให้เห็นว่าแนวพระราชดำริในการเสด็จประพาสยุโรปครั้งนั้นเนี่ยประกอบด้วยแนวทาง 3 ประการครับก็คือการสร้างสัมพันธไมตรีอันดีความพยายามให้มีการปกครองที่เสมอกันและก็เพื่อส่งเสริมให้สยามเป็นที่รู้จักของประเทศต่างๆในยุโรปครับซึ่งอาจจะมีประโยชน์ทางการเมืองแก่สยามในอนาคตนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างสยามกับฝรั่งเศสครับ นอกจากนี้เป้าหมายสำคัญอีกประการหนึ่งครับก็คือการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกของสยามในสายตาชาวยุโรปครับเพื่อเป็นการเกื้อหนุนสถานะทางการเมืองระหว่างประเทศของสยามครับรวมไปถึงประโยชน์ในทางอธิปไตยของประเทศหรือเราจะพูดได้นะครับว่าเป็นการประชาสัมพันธ์สยามประเทศด้วยพระองค์เองครับ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ความศิวิไลของสยามให้เป็นที่ประจักษ์ต่อมหาอำนาจและก็สาธารณชนในตะวันตกครับ ในการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่1เนี่ยเมื่อปี 2440 ในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยเสด็จประพาสประเทศในยุโรปทั้งหมดเนี่ย13 ประเทศนะครับ เริ่มต้นด้วยอิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรียและฮังการีซึ่งตอนนั้นยังรวมเป็นราชอาณาจักรเดียวกันนะครับต่อมาภายหลังก็แยกเป็นประเทศออสเตรียและก็ประเทศฮังการีครับ แล้วก็รัสเซีย สวีเดนนอร์เวย์ซึ่งตอนนั้นก็ยังรวมเป็นประเทศเดียวกันอยู่ครับก่อนจะแยกเป็น2ประเทศก็คือสวีเดนและก็นอร์เวย์นะครับ เดนมาร์กอังกฤษเบลเยียมเยอรมนีฮอลแลนด์ ฝรั่งเศสสเปนและก็โปรตุเกสครับ การเสด็จประพาสยุโรปครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่พระมหากษัตริย์ของสยามเนี่ยทรงดำเนินไปยังประเทศที่ห่างไกลเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับท่ามกลางบริบทประเทศที่กำลังเผชิญการคุกคามจากลัทธิจักรวรรดินิยมอย่างรุนแรงมากๆครับ โดยพระองค์เนี่ยทรงปฏิญาณพระองค์ไว้ดังที่ปรากฏเป็นลายพระหัตถเลขานะครับคำปฏิญาณตอนหนึ่งเนี่ยมีใจความบอกว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนเฉพาะหน้าพระสงฆ์เถรานุเถระทั้งหลายอันประชุมอยู่ณที่นี้ว่าการที่ข้าพเจ้าคิดจะไปประเทศยุโรปณครั้งนี้โดยข้าพเจ้ามุ่งต่อความดีแห่งพระราชอาณาจักรและด้วยความหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ตัวข้าพเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าตั้งใจจะรักษาตนให้สมควรแก่ที่เป็นเจ้าของประชาชนชาวสยามทั้งปวง จะรักษาเกียรติยศแห่งราชอาณาจักรอันเป็นเอกราชนครนี้จนสุดกำลังที่ข้าพเจ้าจะป้องกันได้ ใครจะว่ายังไงไม่ทราบครับแต่ผมอ่านแล้วเนี่ยผมขนลุกนะครับ การเตรียมการที่สำคัญก่อนการเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยคือการตั้งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินครับ พระองค์เนี่ยได้แต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถครับและก็เป็นผู้สำเร็จราชการ อีกทั้งยังทรงเตรียมการด้านการประกาศเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเสนาบดีและก็ขุนนางครับเพื่อให้งานด้านต่างๆที่พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นไว้เนี่ยสามารถดำเนินการอย่างต่อเนื่องได้ครับตลอดจนให้มีการประกาศให้ราษฎรทั่วไปเนี่ยได้รับทราบด้วยครับ และในวันที่ 7 เมษายน 2440 เรือพระที่นั่งมหาจักรีก็ได้เคลื่อนออกจากท่าราชวรดิตครับมุ่งหน้าสู่ยุโรปจนกระทั่งวันที่ 14 พฤษภาคมครับก็ได้เดินทางถึงเมืองเวนิสประเทศอิตาลีครับใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ยราว 5 สัปดาห์เลยครับเดือนกว่าๆเลยนะครับกว่าจะถึง ในช่วงเวลาของการเดินทางเนี่ยพระองค์ได้แวะเมืองหลายแห่งตามเส้นทางครับประกอบด้วยสิงคโปร์ลังกาก็คือศรีลังกานะครับแล้วก็เมืองเอเดนที่เยเมนนะครับ แล้วก็แวะที่อียิปต์ครับ และเป็นการใช้เวลาระหว่างเสด็จทางเรือเนี่ยในการเตรียมพระองค์และก็บุคคลในคณะให้มีความพร้อมครับในการปฏิบัติงาน ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับไปทำงานครับท่านซักซ้อมช่วงเวลา 5 สัปดาห์บนเรืออย่างเอาจริงเอาจังมากครับ สำหรับการเสด็จประพาสยุโรปครั้งนั้นเนี่ยนอกเหนือไปจากการเรียนรู้ความเจริญก้าวหน้าของโลกตะวันตกแล้วเนี่ยเพื่อนำมาปรับปรุงบ้านเมืองแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์สำคัญอีกประการก็คือการสร้างภาพลักษณ์ของความศิวิไลของสยามครับในการรับรู้ของมหาอำนาจและก็สาธารณชนในประเทศชาติตะวันตกครับ แม้ว่าในทางการเจรจาเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเมือง โดยเฉพาะระหว่างสยามและก็ฝรั่งเศสได้ทั้งหมดหรอกนะครับ แต่ก็ถือได้ว่าปัญหาก็จะได้บรรเทาความตึงเครียดลงในระดับหนึ่งครับ เบื้องหลังของการสร้างภาพลักษณ์ให้ชาวยุโรป โดยเฉพาะชาวพระราชสำนักต่างๆ เห็นความศิวิไลของชาวสยามนั่นน่ะ ก็มาจากเหตุผลหนึ่งครับที่ว่าในยุคล่าอาณานิคมนั้นน่ะบรรดาชาติมหาอำนาจตะวันตก จะมีพื้นฐานความคิดนะครับที่ว่าชาติของคนที่มีอารยะ หรือมีความศิวิไลก็คือชาติของชาวผิวขาวครับ จึงเป็นความจำเป็นของชาวผิวขาว หรือใช้คำว่า white man's burden นะครับที่จะต้องเข้ามาช่วยให้ชาติอื่นๆที่ป่าเถื่อนล้าหลังเนี่ยมีความเป็นรัฐที่ศิวิไลยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นน่ะก็เห็นได้ครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ของความมีอารยะ หรือว่าศิวิไลเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็กรอบอ้างอิงของชาติที่มีอำนาจมากกว่าครับ เพื่อถือเหตุนั้นน่ะเข้ามาล่าอาณานิคมในดินแดนที่ตนเองคิดว่าป่าเถื่อนล้าหลังนะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และก็ผลประโยชน์มากมายที่ตนเองต้องการครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมภาพลักษณ์ของความศิวิไลของสยาม จึงต้องมีความเหมาะสมครับ เมื่อมองจากมุมของวัฒนธรรมยุโรปเนี่ยซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านทรงตระหนักในข้อนี้อย่างดีนะครับ การเสด็จประพาสยุโรปในครั้งแรกของพระองค์เนี่ยก็ได้เปลี่ยนภาพจำของชาวสยาม ในการรับรู้ของชนชาติตะวันตก ไปสู่ภาพลักษณ์แห่งความศิวิไลได้อย่างสำเร็จและก็งดงามครับ คุณผู้ฟังครับนี่มัน Soft Power ชัดๆเลยนะครับ การเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่ 1 ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ในเบื้องต้นเนี่ยแม้ว่าจะมีความขลุกขลักอยู่บ้างนะครับ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นครับ ซึ่งการเสด็จประพาสในครั้งนั้นน่ะถือเป็นการนำเสนอภาพลักษณ์เชิงบวกของชาวสยาม แก่ชนชาติตะวันตกครับ ด้วยการปรากฏพระองค์เองครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดการยอมรับทั้งจากราชสำนัก ประมุขและก็ผู้นำของรัฐบาลต่างๆ และก็พระองค์เนี่ยยังทรงได้รับความสนใจครับ จากสื่อที่มีอิทธิพลทางความคิดของสาธารณชนอย่างหนังสือพิมพ์นะครับ และก็นิตยสารต่างๆในยุโรปอีกด้วยครับ และหนึ่งในประเทศที่ให้การต้อนรับพระองค์เป็นอย่างดียิ่งก็คือ ราชอาณาจักรรัสเซียครับ หลังจากที่ขบวนเสด็จได้เดินทางถึงรัสเซียเนี่ยในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยทรงได้รับการต้อนรับ และก็ได้รับมิตรไมตรีอย่างดียิ่งครับ จากพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2 และก็มีการเผยแพร่พระรูปร่วมกันของทั้งสองพระองค์ ในหนังสือพิมพ์ต่างๆ ทั่วยุโรปครับ การต้อนรับและก็มิตรไมตรีที่พระมหากษัตริย์สยามได้รับจากพระมหากษัตริย์รัสเซียเนี่ยมาจากความสัมพันธ์อันดีครับ ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ครั้งที่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2เนี่ยทรงเป็นมกุฎราชกุมารแห่งรัสเซียครับ พระองค์เสด็จมาเยือนสยามในปี 2433 นะครับ หรือว่า 7 ปีก่อนหน้านั้น และก็ทรงได้รับการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติครับ จึงทำให้พระองค์เนี่ยมีมิตรไมตรีจิต และก็ความคุ้นเคยดียิ่งกับในหลวงรัชกาลที่ 5 ครับ ซึ่งการต้อนรับของรัสเซียในครั้งนั้นเนี่ยทำให้สยามเป็นที่รู้จัก และก็ได้รับการยอมรับจากราชสำนักและประชาคมยุโรปอื่นๆในเวลานั้นนะครับ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และก็เยอรมันครับ รวมถึงประเทศอื่นๆในยุโรป และก็แถบสแกนดิเนเวียด้วยครับ การเสด็จพระราชดำเนินไปยุโรปด้วยพระองค์เองในครั้งนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนท่านทรงใช้ตนเองเนี่ยเป็นสื่อบุคคลครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศให้ต่างประเทศเนี่ยจดจำและก็ยอมรับสยาม ในฐานะชาติที่มีความศิวิไลซ์ มากกว่าที่เขาได้พบได้อ่านจากบันทึกของคนที่เดินทางเข้ามาในสยามครับ หรือว่าภาพเขียนในยุคนั้น ซึ่งส่งผลให้ไม่เพียงแต่เฉพาะคนในระดับสูงของยุโรปเท่านั้นนะครับ ที่รู้จักในหลวงรัชกาลที่ 5 แต่ว่าประชาชนทุกระดับที่ได้มีโอกาสสัมผัส King of Siam เนี่ยด้วยตนเอง หรือว่าผ่านสื่อต่างๆเนี่ยก็พากันรู้จักสยามผ่านทางพระองค์ท่านได้ดีขึ้นล่ะครับ ดังนั้นผลในระยะยาวจากการเสด็จประพาสยุโรปในครั้งนั้น ก็คือภาพลักษณ์เชิงบวกของสยามครับ จากการปรากฏพระองค์ให้ชาวตะวันตกได้เห็นกับตาตัวเองครับ ถึงพระจริยวัตรอันงามสง่า และก็ความมีอารยธรรม และอารยะของพระมหากษัตริย์แห่งสยามครับ สิ่งเหล่านี้ได้ลบล้างภาพจำเดิมๆของชาวยุโรป จากข่าวชวนเชื่อในหนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับความเป็นคนป่าคนเถื่อนของสยามลงจนหมดสิ้นนะครับ ดังที่พบว่าจากการเสด็จประพาสยุโรปในปี 2440 เนี่ย พระองค์ได้รับการยกย่องครับว่าทรงเป็น The Civilizer of the East หรือว่าความศิวิไลแห่งตะวันออกนะครับ แล้วก็ the most educated of the Asian rulers ก็คือผู้ปกครองที่มีการศึกษาสูงที่สุดแห่งเอเชียครับ การเสด็จประพาสซึ่งถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของสยาม ในหลวงรัชกาลที่ 5 และคณะที่ปรึกษาเนี่ยได้มีการจัดการเตรียมการเดินทางล่วงหน้านะครับ อีกทั้งยังศึกษาข้อมูลการเดินทางของพระเจ้าแผ่นดินของชาติอื่นครับ ที่ได้เดินทางไปยุโรปมาก่อนหน้านั้นนะครับ นั่นก็คือขบวนเสด็จของพระมหากษัตริย์จากตะวันออกนะครับ ได้แก่พระเจ้ากรุงตุรกีกับพระเจ้ากรุงเปอร์เซียครับ ที่เสด็จด้วยขบวนใหญ่โตครับ มีผู้โจษจันถึงขบวนและก็พิธีการที่ปฏิบัติตามขนบประเพณีอย่างตะวันออกแท้ๆครับ ซึ่งมันส่งผลที่สร้างความระอาให้กับเจ้าบ้านนะครับ อีกทั้งบางพระองค์เนี่ยยังให้รัฐบาลของประเทศบางประเทศ เช่นอังกฤษเนี่ยต้องเสียเงินเสียทองรับรองเป็นจำนวนมากครับ เรื่องนี้มีหนังสือกราบบังคมทูลของพระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าสวัสดิโสภณ ซึ่งขณะนั้นเป็นราชทูตสยามประจำกรุงลอนดอนนะครับ ลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2439 ครับ ในกรณีการเสด็จประพาสยุโรป โดยเฉพาะประเทศอังกฤษของกษัตริย์และก็เจ้านายจากตะวันออกเหล่านั้นครับ ความตอนหนึ่งบอกอย่างนี้ครับบอกว่า พระมหากษัตริย์แต่ประเทศตะวันออก ซึ่งได้เสด็จมาประพาสยุโรปนั้น มีพระเจ้ากรุงตุรกีกับพระเจ้ากรุงเปอร์เซียองค์ก่อน ท่านทั้งสองเสด็จมาด้วยกระบวนมากมายใหญ่โต เป็นอย่างโอเรียนทัลแท้ๆ เสด็จแห่งใดเป็นที่เมืองนั้นระอาในที่รับเสด็จ ทำอะไรดูเหมือนไม่รู้สึกเกรงใจเจ้าของบ้าน ครั้นเมื่อครั้งเจ้าบุตรเมืองอัมฟคารมาเมืองอังกฤษเมื่อปีก่อนนี้ มาอยู่จนให้ government ต้องรับรองเสียเงินทองเป็นหนักหนา ให้หินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ไป จนคนระอาหมด การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้กราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานให้เป็นอิสระแก่พระองค์จริงๆ คือหมายความว่าไม่ต้องอาศัยเจ้าใดเมืองใด ไม่ได้มาอยู่รับเลี้ยงของใคร มีพาหนะและเป็นอิสระแก่พระองค์ พอแก่ที่จะทำเองได้ทุกอย่าง เสด็จพระราชดำเนินอย่างที่ฝรั่งทั้งหลายย่อมกลัวเกรง และให้เคารพมาก เพราะว่าเราเป็น independent จริง ชอบพระราชหฤทัยทรงอย่างใดก็ได้ ไม่มีใครเอี้ยมเอียมาล่วงเกินได้ และข้าพระพุทธเจ้าเชื่อเป็นแน่ว่า independent attitude นี้จะชักมาซึ่งความต้อนรับอันดีตลอดทั่วยุโรป การเตรียมพระองค์ที่สำคัญอีกประการของในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็คือการอ่านหนังสือบันทึกของซาร์แห่งเปอร์เซียก็คือพระเจ้านัสเซอร์อัลตินครับ เมื่อครั้งที่เสด็จประพาสยุโรป เป็นการหาความรู้เพื่อเตรียมพระองค์สำหรับการเสด็จประพาสครับ ซาร์แห่งเปอร์เซียพระองค์นี้เป็นพระองค์เดียวกันกับที่ได้รับการอ้างถึงในพระราชหัตถเลขาของพระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าสวัสดิโสภณข้างต้นนะครับ หนังสือบันทึกของซาร์แห่งเปอร์เซียเล่มนี้เป็นหนังสือที่ในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยทรงอ่าน และก็ศึกษาอย่างจริงจังก่อนจะเข้าบรรทมนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ประทับบนเรือพระที่นั่งมหาจักรีจากสิงคโปร์ถึงทะเลแดงเลยครับ ก็กล่าวได้ครับว่าการจัดเตรียมองค์ประกอบของการเสด็จประพาสยุโรปเมื่อ 2440 เนี่ยมีทั้งที่มาจากการเรียนรู้บทเรียนจากผลการกระทำของผู้อื่น ผ่านการบอกเล่าและก็การอ่านครับ อีกทั้งมาจากประสบการณ์ส่วนพระองค์ที่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตก และก็การมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับชาวตะวันตก และติดตามข่าวสารความเป็นไปของการเมืองในระดับโลกนะครับ รวมไปถึงการที่พระองค์เนี่ยได้เคยเสด็จประพาสประเทศต่างๆ ที่เป็นอาณานิคมของชาติมหาอำนาจตะวันตกก่อนหน้านี้ด้วยครับ ในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยทรงเห็นความสำคัญของการสร้างที่พระองค์เรียกว่า impression ก็คือ impression นะครับ ก็คือความประทับใจครับ จากการที่พระองค์เนี่ยทรงชื่นชมชาวญี่ปุ่น ที่เขียนหนังสือที่เขาโอกุมาเป็นผู้เรียบเรียงครับ ว่าเป็นการแต่งหนังสือตาม policy ของรัฐบาลด้วยวัตถุประสงค์ เพื่อหวังผลให้เกิด impression ดีสำเร็จประโยชน์ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักการสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศของตนครับ ดังในพระราชหัตถเลขาที่ทรงตอบกับเจ้าพระยายมราชที่นำหนังสือมาถวายในปี 2453 นะครับ ความในหนังสือบอกว่า ข้อความที่เรียบเรียงลงนั้นไม่ได้เขียนลงตามพงศาวดารตามเรื่อง แต่แต่งตามรูป policy ของรัฐบาลในปัจจุบันนี้ ด้วยหวังผลจะให้เกิด impression ดีสำเร็จประโยชน์ สาเหตุที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงชื่นชมความเก่งในการสร้าง impression ของชาวญี่ปุ่น เนื่องจากว่าการแต่งหนังสือเช่นนี้มีความสอดคล้องกับพระบรมราโชบายของพระองค์ครับ ที่ได้ทรงปฏิบัติมาแล้วก่อนหน้านั้น ในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ของชาวสยามครับ เกี่ยวกับเรื่องการนุ่งห่มหรือว่าการแต่งกายของราษฎร เมื่อคราวที่นักท่องเที่ยวหรือพระราชอาคันตุกะจากต่างแดนมาเยี่ยมเยือนครับ เช่นในปี 2442 นะครับ เจ้าชายเฮนรี่ลิกเคนสไตน์เนี่ยเสด็จมาเยือนกรุงสยามครับ พระองค์เนี่ยทรงมีประกาศให้ราษฎรชายเนี่ยใส่ผ้านุ่งหรือสรงคลุมเข่านะครับ เมื่อเดินออกนอกถนนครับ ยกเว้นเมื่อลงอาบน้ำในคลองนะครับ ส่วนผู้หญิงก็จะต้องห่มผ้าเมื่อปรากฏตัวในที่สาธารณะ โดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับ เด็กเล็กเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อผ้าทุกคนครับ ยกเว้นที่อาบน้ำอยู่ครับ ไม่อย่างนั้นถ้าใครไม่ทำตามในโดนปรับนะครับ เหตุการณ์เนี่ยชี้ให้เห็นครับว่ารัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงตระหนักดีครับว่าชาวตะวันตกเนี่ยให้ความสำคัญต่อการแต่งกาย ในฐานะที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการแสดงออกซึ่งความศิวิไลซ์ครับ ตามบรรทัดฐานหรือว่ามาตรวัดของชาติตะวันตกครับ ดังนั้นในการให้ชาวตะวันตกที่เป็นผู้มีอิทธิพลสูงของประเทศนั้นๆเนี่ยเห็นภาพราษฎรชาวสยามเดินตัวเปล่า ไม่สวมเสื้อหรือว่าไม่ใส่กางเกงเนี่ยซึ่งแตกต่างไปจากการแต่งกายในวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยย่อมไม่สร้างความประทับใจในด้านบวกเป็นแน่ละครับ ซึ่งการตระหนักเรื่องความสำคัญของการแต่งกายตามวัฒนธรรมตะวันตกนี้เอง ก็ปรากฏชัดในการเตรียมพระองค์และก็ขบวนเสด็จในการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่1ด้วยเช่นกันครับ ก็เห็นได้นะครับว่าองค์ประกอบแห่งความสำเร็จในการเสด็จประพาสยุโรปของในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยนอกจากความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในวัฒนธรรมตะวันตกของพระองค์เนี่ยการเตรียมการมาอย่างดีครับ โดยเฉพาะการอ่านบันทึกที่จำเป็นต่างๆ ในการเสด็จประพาสและก็การวางแผนเตรียมการระหว่างผู้ร่วมคณะเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้พระราชกรณียกิจของพระองค์เนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่น เมื่อบวกรวมเข้ากับการตั้งพระราชหฤทัยที่มุ่งมั่นเอามากๆเลยนะครับทำให้การเดินทางกว่าครึ่งโลกของพระองค์เนี่ยเพื่อให้ชาวตะวันตกรับรู้ถึงความมีอารยะของชาวสยามเนี่ยจึงสำเร็จลุล่วงลงด้วยดีครับ และก็เป็นส่วนหนึ่งครับ และผมอยากจะบอกว่าเป็นส่วนสำคัญจริงๆครับ ที่ทำให้ประเทศเนี่ยรักษาเอกราชจากการล่าอาณานิคมมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ท่านไม่ได้ไปเที่ยวครับคุณผู้ฟังครับ ท่านไปเนี่ยมีภารกิจซึ่งสำคัญมากๆและบริบทสังคมเมื่อ100 กว่าปีก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันตึงเครียดกับการถูกล่าอาณานิคมพอสมควรนะครับที่สำคัญคือมองไปรอบตัวสิครับในยุคสมัยและช่วงเวลานั้นไม่เหลือแล้วครับไปหมดเลยรอบตัวท่านพยายามรักษาแล้วก็ให้เขายอมรับมาได้จนเรามีเอกราชมาจนทุกวันนี้และเป็นประเทศหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของเจ้าอาณานิคมตะวันตกเลยครับ ใครจะรู้สึกยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจเพียงแต่ในมุมมองของผมนั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งซึ่งองค์พระมหากษัตริย์ในอดีตทำมาให้กับพวกเราในวันนี้ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณในทุกๆความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับผมอ่านทุกความคิดเห็นครับแล้วก็รูปภาพที่เกี่ยวเนื่องกับทุกๆเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยก็จะแนบเอาไว้โพสต์เอาไว้พร้อมกันใน Facebook Fanpage ลองติดตามไปชมดูนะครับแล้วก็ใช้เป็นพื้นที่พูดคุยกันด้วยนะครับขอบพระคุณในทุกๆการติดตามและก็การสนับสนุนโดยเฉพาะที่ Super Thanks หรือว่ากดขอบคุณมาใน YouTube ด้วยนะครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ